สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกาญน์ ทองสมนะคะ วันนี้จะมาสอนบันทึกรายการค้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ รายการค้าวันแรกจะเป็นรายการค้าวันที่ สาม มกราคมนะคะ ขายเชื่อเครื่องกรองน้ำเครื่องละ สองหมื่นเก้าพัน บาท จำนวน สอง เครื่องให้กับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะคะ โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สอง นะคะ จากการวิเคราะห์รายการค้าข้างต้น เราจะไปทำงานที่ระบบขายนะคะ เราก็จะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Workflow ค่ะ รายการนี้เราจะออก Invoice ให้กับลูกค้านะคะ เราก็ไปคลิกที่ Invoice สินค้าค่ะ รายการนี้เป็นรายการขายเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นไปคลิกที่ หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อค่ะ จะปรากฏเล่มเอกสารนะคะ เล่มเอกสารจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้าถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มรายการโดยการกด เอฟ สาม หรือเพิ่มค่ะ ใน ในส่วนของเลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมเป็นคน running ให้ค่ะ เราจะมากรอกตรงวันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ สาม มกราคม หกสิบ นะคะ รหัสของลูกค้าในที่ถ้าเราไม่ทราบเราก็สามารถใส่จุดและ enter ได้ค่ะ ในที่นี้ของเราก็จะเป็นบริษัท Honda ค่ะ รายการนี้ไม่มีการค้นเอกสาร Sale Order นะคะ จากนั้นเรามาดูที่รายการสินค้าเลยค่ะ ถ้าเราไม่ทราบรหัสของสินค้าเราก็สามารถใส่จุดและ Enter ได้ค่ะ รายการนี้จะเป็นการขายเครื่องกรองน้ำนะคะ จำนวน สอง เครื่องค่ะ นะคะ รายการสินค้าตอนนี้ก็จะเป็นรายการเครื่องกรองน้ำจำนวน สอง เครื่อง มูลค่า ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เมื่อเราตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วเราก็ทำการกด เอฟ สิบ หรือบันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดยการเดบิตลูกหนี้การค้า หกหมื่นสองพันหกสิบ บาท แล้วก็เครดิตขายเชื่อ ห้าหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็เครดิตภาษีขาย สี่พันกับหกสิบ บาท เมื่อเราตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วก็กด เอฟ สิบ หรือบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เราพิมพ์ ให้เราพิมพ์หรือไม่ ถ้าเป็นการทำงานจริงๆ เราต้องพิมพ์ค่ะ แต่ในที่นี้จะขอเป็นไม่พิมพ์นะคะ เมื่อเราไม่ต้องการที่จะเพิ่มรายการรายการขายแล้ว เราก็สามารถกด Escape ออกได้เลยค่ะ สำหรับสำหรับการบันทึกรายการค้าวันที่ สาม มกราคมก็เสร็จเรียบร้อยเพียงแต่เท่านี้ค่ะ